อยู่กับงานที่ไม่รักยังไงให้รอด อย่างแรกก็จะบอกคุณเลยก็คือ ถ้าเกิดคุณไม่รักไม่ชอบไม่ได้อยากทำงานนั้น คุณก็เปลี่ยนงานดิ เออ จะรออะไร แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าเฮ้ยแล้วจะเปลี่ยนไปทำงานอะไรวะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรอะไรเงี้ย นั่นก็คือก็เป็นสิ่งที่คุณเลือกแล้วเหมือนกันว่าคุณเลือกที่จะไม่เปลี่ยนใช่ไหมคือคุณเป็นคนเลือกเองนะ คุณเลือกที่จะทำงานนี้ต่อ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเลือกแบบนี้ แล้ววิธีการที่คุณจะอยู่กับงานที่คุณไม่ชอบได้อย่าง happy หรือว่าได้อย่างสงบสุขอะ่ะ นั่นก็คือคุณจำเป็นนะ the must นะ คุณจะต้องปรับทัศนคติของคุณ อันนี้เป็นทางเดียวที่คุณจะรอดที่คุณจะอยู่ร่วมกับงานที่คุณไม่อยากทำได้ ก็คือคุณจะต้องปรับทัศนคติของตัวเองให้มองหาข้อดีของงานนั้นให้เจอ อันนี้เป็นสิ่งเดียวที่คุณจะสามารถอยู่ร่วมกันกับมันได้ ในเมื่อคุณเลือกที่จะไม่เปลี่ยนงาน คุณเลือกที่จะยังคงทำงานนั้นต่อ คุณจะต้องมองหาข้อดีของมันให้เจอ ถ้าเกิดคุณทำงานไปแล้วคุณบ่นไป คุณทำงานไปแล้วคุณก็เครียดโมโห คือด้วยกฎแรงดึงดูดน่ะ ยิ่งคุณโมโห ยิ่งคุณบ่นกับอะไร คุณก็จะยิ่งได้เจอเหตุการณ์เหล่านั้นมากยิ่งขึ้น แล้วเวลาที่คุณอยู่กับอารมณ์ลบๆนานๆ คือมันส่งผลเสียกับชีวิตคุณแน่ๆ อาจจะออกมาในแง่ของสุขภาพคุณ อาจจะเป็นโรคเครียด โรควิตกกังวลนอนไม่หลับ แล้วแต่ข้อแนะนำอย่างแรกเลยที่อ้อยจะบอกคุณก็คือข้อดีของงานที่คุณทำอยู่ถึงแม้คุณจะบอกว่ามันไม่มีข้อดีอะไรเลย แต่มันเป็นไปไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มีสองด้านเสมอ มีขาวมีดำมีมืดมีสว่าง มีกว้าง มีแคบ มีสูงมีต่ำ ข้อดีอย่างแรกเลยที่คุณจะมองเห็นจากงานที่คุณไม่ชอบได้ก็คือทำไมคุณไม่เปลี่ยนงาน สาเหตุที่คุณไม่เปลี่ยนงานเพราะอะไร เมื่อกี้อ้อยบอกไปแล้วใช่ไหมถ้าคุณไม่ชอบคุณก็เปลี่ยนงานดิ แล้วคุณก็มีเหตุผลสารพัดว่าเพราะนั่นนี่นู่น ก็นั่นไงข้อดีของมัน อย่างน้อยๆงานนั้นมันก็ทำให้คุณมีเงินไหม มันก็ทำให้คุณสามารถที่จะมีเงินซื้อข้าวกิน มีเงินที่จะเอ่อเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันคุณไหม นั่นไม่นับเป็นข้อดีหรอ เมื่อไหร่ที่ทัศนคติคุณเปลี่ยน สิ่งต่างๆภายนอกมันจะเปลี่ยนตามนั้น โอเคไหม แล้ววิธีการเดียวที่แก้ที่รากเลย คือคุณจะต้องปรับความคิดตัวเอง ให้มองเห็นข้อดีของสิ่งนั้นให้ได้ ไม่งั้นคุณก็จะอยู่กับพลังงานด้านลบ อยู่กับอารมณ์ด้านลบไปตลอด ซึ่งแน่นอนมันไม่เป็นผลดีกับชีวิตคุณแล้วมันไม่เป็นผลดีกับชีวิตคนอื่นด้วยนะคะ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้กับเพื่อนๆที่แบบรู้สึกว่าไม่ happy กับงานที่ตัวเองทำ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเภสัชนอกกะลาสอนวิชาสัจธรรม สวัสดีค่ะ